ท่านก็เลยคิดว่าตราบใดธรรมวินัยยังดำรงอยู่ตราบนั้นปาพจน์คือธรรมวินัยก็ชื่อก็หาชื่อว่ามีศาสดาล่วงไปแล้วไม่ ถ้าธรรมวินัยยังอยู่พระพุทธเจ้าก็ยังอยู่เหมือนคำที่พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ ธรรมและวินัยใดอันเราตถาคตแสดงแล้วตัวธรรมะเนี่ยพระองค์แสดงใช่ไหมพระวินัยนี่พระองค์บัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ถ้าแยกนะพระธรรมนี่เป็นการแสดงพระวินัยนี่เป็นการบัญญัติถ้าแสดงแบบรวมๆว่าธรรมและวินัยใดอันเราตถาคตแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยนั้น จักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลายเมื่อเราล่วงลับไปแล้ว เพราะฉะนั้น ที่อื่นๆนี่กล่าวชี้ชัดไว้เลยว่า ดูก่อนอานนท์ว่างั้น บัดนี้นะเราเนี่ยมีพระชนอยู่นะมีชีวิตอยู่ ตามโอวาทอนุสาสนีเธอแต่เพียงผู้เดียว แต่เมื่อเราล่วงลับไปแล้วเนี่ยนะ พระพุทธเจ้า 84,000 องค์จากตามโอวาทอนุสาสนีเธอทั้งหลาย นะตอนมีพระชนอยู่เนี่ยนะถือว่าองค์เดียวใช่ไหมตอนดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วถือว่า 84,000 องค์ เพราะฉะนั้นใครไปที่ไหนก็ไม่พ้นพระพุทธเจ้า 84,000 องค์นะถ้าจะให้พระองค์รักษาพระองค์ก็จะรักษานะ คือถ้าเรามองให้ดีเนี่ยพระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยอุปมาเหมือนอะไรแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ใช่ไหมถ้าในตอนกลางวันเนี่ยเราไปที่ไหนมั่งที่มันโล่งๆแล้วมันจะมืดมีไหม ไม่มีมีแต่ที่สว่างหมดแต่ถ้าเราอยากให้มืดทำไง บอกหลับตาอย่างเดียว หลับตาแล้วมืดเองแหละชั้นใดก็ดีพระธรรมวินัยจริงๆถ้าศึกษาให้ดีเนี่ยนะสว่างทุกที่สว่างทุกหนทุกแห่งทุกการทุกเวลา แต่เนื่องจากว่าคนพาลทั้งหลายเข้าใจว่า มืดใช่ไหมเพราะปกติทั้งหลายเนี่ยสัตว์ทั้งหลายก็อาศัยที่มืดอาศัยที่ลับนั่นแหละในการ ประกอบบาปประกอบอกุศลแต่ถ้าระลึกถึงพระธรรมได้ตลอดระลึกถึงพระธรรมได้มากก็จะไม่มีที่แอบอ้างจะได้ทำบาปทำอกุศล ท่านมีความเคารพในพระธรรมวินัยมากท่านถือว่าธรรมวินัยนั่นแหละเป็น พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าคือธรรมวินัยพระธรรมแต่ละธรรมขันธ์เท่ากับพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายผู้เป็นนักศึกษาพระธรรมคำสอนสังวรไว้เถอะว่าหนึ่งธรรมขันธ์เท่ากับพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์ อะไรถ้าสิ่งนั้นเป็นพระพุทธพจน์นะ อย่ากล้าปฏิเสธเลยแหละเนี่ยนะถ้าปฏิเสธหนึ่งธรรมขันธ์เท่ากับปฏิเสธพระพุทธเจ้าหนึ่งองค์ใช่ไหมสมมติถ้าบอกว่าอภิธรรมไม่มีความจำเป็นโอ้โหนิมนต์พระพุทธเจ้ากลับเลย 42,000 องค์ พระวินัยยุคนี้ไม่ต้องแล้วอ้าวเอาพระนิมนต์พระพุทธเจ้ากลับไปอีก 21,000 องค์บอกพระสูตรนะ ไม่เอาแล้ว ก็นิมนต์พระพุทธเจ้ากลับไปอีก 21,000 องค์เพราะฉะนั้นหมดเกลี้ยงเลยไม่มีเหลือเลยกันนี้เพราะฉะนั้นถ้าปฏิเสธหนึ่งสูตรอาจจะนิมนต์พระพุทธเจ้าเสด็จกลับหนึ่งองค์ก็ได้ ใช่ไหมไม่ใช่พระภิกษุนะแต่หมายถึงพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นทุกสูตรที่เป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าปฏิเสธเลยเพราะว่ามีโทษมากนะ ก็เรียกว่า แค่พระภิกษุท่านมาใช่ไหมถ้าเราไล่ท่านหนีล่ะ มันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมไม่สมควรแต่นี่พระพุทธเจ้าพระองค์เสด็จมาสอนเราเราบอกองค์นี้เอาไว้ก่อน เรายังไม่ชอบนี้เป็นต้นก็ไม่ดีนะ ทีนี้พระมหากัสสปะท่านก็มาปรารภว่าอย่ากันนั้นเลยเราจะช่วยกันสังคายนาธรรมวินัยโดยวิธีที่พระศาสนานี้จะพึงดำรงอยู่ได้ยั่งยืนยาวนาน สังคายนาเนี่ยแปลเป็นไทยๆโดยทั่วไปเขานิยมแปลว่าร้อยกรอง แต่ถ้าเป็นโบราณนะมาจากสังคีติแปลว่าการสวดเรามาร่วมสวดร่วมสาธยายรักษารูปแบบแผนพระธรรมวินัยเอาไว้เถิด เพราะพระศาสนาจะดำรงอยู่ได้ยั่งยืนอย่างนี้ คำว่าศาสนาเรานึกถึงอะไรก่อน ศาสนา คำสอนสอนอะไร โดยสภาวะเนี่ยนะคำว่าศาสนาหมายถึงศีลสมาธิปัญญานะเพราะคำสอนทั้งสิ้นของพระพุทธเจ้าประชุมลงที่ไตรสิกขา ทุกขสัจต้องสอนไหมขอไปทุกขสัจนี่ต้องทำอะไรเพิ่มขึ้นอีกไหมไม่ต้องสมุทัยสัจ ให้ละใช่ไหมแต่ไม่ได้ต้องไปอะไรมันไม่ต้องไปสร้างไม่ต้องไปทำอะไรขึ้นอีกนิโรธสัจจะก็เป็นอสังขตธาตุแต่สิ่งที่พระองค์บัญญัติได้สอนได้ในอริยสัจสี่มีอยู่ข้อเดียว คือมรรคสัจเพราะฉะนั้นพระวินัยทั้งหมดก็คือมรรคสัจที่เป็นศีลพระสูตรทั้งหมดก็เป็นมรรคสัจที่เป็นสมาธิไงแล้วก็อภิธรรมก็เป็น ปัญญาเพราะฉะนั้นศาสนาหมาย